เหนื่อยงาน เครียด รู้สึกไม่มีความสุขจากการทำงาน เนื่องจากขาดการจัดสรรแบ่งเวลาในการใช้ชีวิต และนี่คือเหตุผลของการจัดทำโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน Work Life Balance Work Life Balance คือแนวคิดเกี่ยวกับการปรับสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว เพื่อลดผลกระทบจากการทำงานหนักเกินไป ซึ่งมีประโยชน์สำหรับคนยุคใหม่ ทั้งที่ทำงานประจำและอาชีพอิสระ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน โดยบูรณาการร่วมกันในหน่วยงาน เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม และเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงาน ตามแผนกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคลกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ถึง 2570 กำหนดกรอบและทิศทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ให้สามารถรองรับการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ตามยุทธศาสตร์และเป้าหมายของกรม ประกอบด้วย 5 มิติ โดยมิติที่ 5 เรื่องคุณภาพชีวิตและความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน ได้กำหนดโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อขับเคลื่อนแผนกลยุทธ์ข้างต้น ภายใต้หลัก 4 ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย โดยการดำเนินการตามขั้นตอน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานระดับหน่วยงาน เพื่อพิจารณาประเมินหน่วยงานตนเอง ตามเกณฑ์การประเมินหน่วยงานเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี 2565 และได้จัดประชุมพิจารณากำหนดพื้นที่ และผู้รับผิดชอบดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้กำหนดไว้ 2 ครั้ง คือ ครั้งที่ 1 วันที่ 8 เมษายน 2565 และครั้งที่ 2 วันที่ 27 เมษายน 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ได้จัดกิจกรรมต่างๆ ตามเกณฑ์ ได้แก่ กิจกรรมออกกำลังกาย ได้กำหนดไว้ทุกวันพุธที่ 3 ของเดือน โดยบุคลากรของสำนักงานจะร่วมกันทำกิจกรรม 5 ส และจิตอาสาของจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมทั้งจะร่วมกันออกกำลังกายเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ